สวัสดีค่ะยินดีที่รู้จักนะคะ หนูชื่อเอมมี่ค่ะ หนูเหรอ ก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะที่เกิดมาในครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็มีเพื่อนเยอะแยะหลายคนเลย ทุกคนก็มักจะมองหนูว่าเป็นคนมองโลกในแง่ดี น่ารัก แล้วก็ใส่ซื่อ แล้วก็สิ่งที่เอมมี่ชอบก็คือผีเสื้อ แล้วก็อะไรที่มันน่ารักน่ารัก แล้วชอบเหม่อมองบนท้องฟ้า แล้ว เอมมี่ก็มีคนที่ คนหนึ่งเลยล่ะที่ชอบมากๆ ก็คือเพื่อนคนแรกของเอมมี่ เขาสอนให้เอมมี่เข้าใจในอะไรหลายๆอย่าง ช่วยอะไรในหลายๆเรื่อง แต่ เอมมี่ไม่เข้าใจเลย ว่าเอมมี่ จะไม่ดีตรงไหน ฮะ อะไรเนี่ย เอ๊ะจดหมายเหรอ คือ ให้นะ ฉันขอโทษนะ แต่ฉันไม่ได้ชอบผู้หญิงนะ
เพียงมองตาก็ยังสิ้นหวัง
แล้วก็
ให้ฉันได้พบเธออีกครั้งหนึ่
ฉันว่าเราควรเลิกกันเพื่อนกันได้แล้วนะ
ง แค่มองตากันและกอดฉันอีกครั้งหนึ่ง อย่าปล่อยให้ทรมานอย่างนี้เลย
ทำไมกันล่ะ
เธอ
หนูไม่ดีตรงไหนหรอ
เป็นโลก
แล้วทำไมถึงไม่ชอบล่ะ
ไม่เหลือใคร
เอมมี่ไม่เข้าใจเลย
มีเพียงร่างกาย
ทุกคน จะบอกได้ไหม
ที่หายใจ
ว่า
แต่เธอ
สำหรับทุกคนแล้ว
ใจ
ความรักมันคืออะไรหรอ
สลา ย ชีวิตที่ไม่มีเธอ
งั้นก็ ช่างมันละกัน
ทุกอย่างที่เหลือ
แล้วโรงเรียนใหม่ของเอมมี่จะเป็นยังไงกันนะ
ความหมาย จะทำฉันไหน เมื่อรักได้ตายไปพบเธอ